พุทโธ โลเก อุปปันโน พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลก ภาวนาพุทโธไว้ ท่านจะพบกับความสุขทั้งทางโลกและทางธรรม สวัสดีครับ พบกับนาทีต้องมน Channel สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมีประสบการณ์แปลกๆในการใช้เครื่องรางของขลังมาให้ท่านได้ฟังกันนะครับสำหรับประสบการณ์ในการใช้เครื่องรางของขลังชนิดนี้นั้นนะมันก็คือเครื่องรางของขลังที่อยู่ในรูปแบบของงั่งนั่นเองนะครับ ส่วนประสบการณ์เนี้ยก็จะมีผู้เล่า ให้ผมฟังนะครับแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงเนี่ยก็ท่านก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับฟังดูนะครับอาจจะฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับ อย่าไปคิดมากนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยฟังกันเพลินๆครับ ก็ลองรับฟังกันได้เลยครับ คุณ คงเคยได้ยินเครื่องรางของขลังประเภทหนึ่ง ที่เรียกว่างั่งกันมาบ้างไม่มากก็น้อย เครื่องรางประเภทนี้มีผู้คนนิยมชมชอบที่จะเสาะแสวงหาเพื่อนำมาติดตัวกล่าวกันว่า ใช้ทางด้านมหาเสน่ห์ดีนัก ผู้ที่เคยใช้งั่งต่างเล่าถึงประสบการณ์ในการใช้ว่าเป็นสุดยอดด้านเสน่ห์ ที่ไม่มี ของขลังชนิดใดเทียบได้ ส่วนการแสวงหานั้น ในบางครั้งต้องมีการทดลองว่าแท้หรือไม่แท้ โดยการนำงั่งมาวางคว่ำหน้าไว้ให้ผู้หญิงเดินข้าม หากเป็นของแท้งั่งนั้นก็จะพลิกตัวกลับมาทันที ยิ่งเป็นผู้หญิงที่มีประจำเดือนงั่งยิ่งพลิกตัวเร็วและแรงมากขึ้น ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกดี ส่วนงั่งที่ผมจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้ เป็นงั่งที่อาจารย์โจมขมังเวทได้สร้างเอาไว้ โดยใช้ผงขี้เถ้าที่เผาผี ดินเจ็ดป่าช้าและกระดูกผี นำมาเป็นส่วนผสม อุดไว้ใต้ฐานของงั่ง และใช้มนต์เขมรโบราณปลุกเสก เรียกวิญญาณของพวกผีจอมราคะ คลั่งสวาทมาสิงสถิตอยู่ในวัตถุที่มีรูปแบบที่เราท่านเรียกกันว่างั่งนั่นเอง ความแรงของมวลสารรวมถึงการปลุกเสกด้วยมนต์โบราณทำให้งั่งตนนี้มีความเข้มขลังอย่างเอกอุ ในทางด้านมหาเสน่ห์อย่างรุนแรง ว่ากันว่า ใครที่พกงั่งรุ่นนี้ แค่มองตาสาวๆก็พาเข้าห้องได้เลย มันจะจริงหรือไม่จริงผมก็ยังไม่เคยทดลองเหมือนกันนะครับเพราะผมไม่มีงั่งรุ่นนี้เสียด้วย แต่ผู้ที่เคยใช้นั้นได้เล่าให้ผมฟังว่า ท่านว่างั่งนี้ชอบการเซ่นด้วยของคาวเช่นไข่สด เลือดสด หรือแม้แต่ประจำเดือนของผู้หญิง เมื่อนำมาทาที่ตัวงั่งจะเพิ่มอานุภาพ ความเข้มขลังให้เพิ่มขึ้นอย่างไม่มีขีดจำกัด ลักษณะของงั่งนั้น จะอยู่ในท่านั่งสมาธิ ฐานเป็นขีดฟันปลา หน้าตาเด๋อดาดวงตาฝังพลอย บ้าง ฝังเม็ดทองแดงบ้าง และมีส่วนเกศนั้นยาวแหลม เอียงข้างขวาหรือเอียงข้างซ้ายแล้วแต่ผู้สร้าง ใต้ฐานอุดด้วยมวลสารต่างๆแล้วแต่ผู้สร้างจะนำมาบรรจุไว้ ส่วนผู้ที่มีประสบการณ์ ได้เล่าให้ฟังว่างั่งนั้นมันบ้าผู้หญิง เขาเคยใช้งั่งที่เสกด้วยมนต์เขมรโบราณนี้ เฮี้ยนจริงและแรงมากบางครั้งวางเอาไว้หลังตู้พอจะนำมาพกติดตัวกลับหาไม่เจอ หาจนทั่วห้องก็ไม่พบ จึงให้ภรรยาช่วยหาค้นจนทั่วก็ไม่เห็นเงาสักพักหนึ่งภรรยาเขาได้ตะโกนเรียกว่าเจองั่งแล้วอยู่ในตะกร้ากางเกงในของเขาซึ่งกางเกงในของเขาบางตัวก็จะเลอะประจำเดือนอยู่ด้วย เอ งั่งนี่มันชอบของแบบนี้จริงๆหรือ ในบางครั้ง ก็หายไปและพบอยู่ที่ใต้กระไดบ้าน แต่ก็น่าสังเกตว่าชอบหายไปตอนภรรยาเขามีประจำเดือน ไปอยู่ใต้กระไดก็คงเพื่อให้ผู้หญิงที่มีประจำเดือนนั้นเดินข้ามไปข้ามมานั่นเอง บางครั้งเธอได้ฝันว่ามีชายมาร่วมรักกับเธอในช่วงที่มีประจำเดือน ที่ตรงกับวันแรมเดือนมืดอยู่บ่อยครั้ง ไอ้ที่น่ากลัวกว่านั้นคือมันมาให้เห็นเป็นตัวเป็นตนเลยทีเดียว วันนั้นเขาได้นำไข่สดมาเซ่นงั่งตาแดงเพราะแอบไปจีบสาวในที่ทำงาน โดยการพกงั่งติดตัวไปด้วย ผลที่ได้สำเร็จตามใจที่หวังไว้เลยนำของมาเซ่นสักหน่อย เขาได้วางงั่งไว้ กะว่าจะงีบสักหน่อยเพื่อรอเวลาขี่รถไปรับภรรยาเขาตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเย็นๆเหลือเวลาอีกหลายชั่วโมงกว่าภรรยาเขาจะเลิกงาน พองีบหลับไปก็ได้ฝันถึงชายคนหนึ่งมาบอกว่า ข้าช่วยให้เองได้ผู้หญิงที่เองอยากได้แล้วคืนนี้ข้าขอร่วมรักกับเมเองจะได้ไหมวะ แล้วก็ต้องสะดุ้งตื่นเมื่อมีเสียงโทรศัพท์ที่ตั้งเวลาไว้ดังขึ้น เขาก็มาทบทวนถึงความฝัน เอ ใครวะจะมาขอนอนกับเมียกู หรือว่าจะเป็นญาณของงั่ง ก็เห็นมาเข้าฝันเมียเราเป็นประจำ ไม่เห็นบอกเลยคราวนี้ก็คงเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากจึงรีบไปรับภรรยาที่ทำงาน แต่ก็ไม่ได้เล่าเรื่องที่เขาฝันให้ภรรยาฟัง ตอนนี้ก็ได้เวลานอนแล้วทั้งคู่ปิดไฟ ภายในห้องนอนนั้นแต่ก็ยังพอมีแสงรอดเข้ามา พอจะมองอะไรเห็นบ้างมันเป็นแสงไฟที่ติดอยู่ที่เสาไฟฟ้าริมถนนขณะนั้นเองเขาทั้งคู่ ก็ได้เห็นชายรูปร่างใหญ่ผิวดำสนิท มายืนอยู่ข้างเตียง ชี้นิ้วไปที่ภรรยาเขาแล้วยิ้มให้เขา ตอนนี้เขาขยับตัวไม่ได้เลยแม้แต่น้อย พูดก็ไม่ได้พยายามจะดิ้นรนจนสุดแรง ก็ขยับตัวไม่ได้เลยร่างดำทะมึนนั้นได้ก้าวข้ามผ่านตัวเขาไปและขึ้นค่อมที่ตัวภรรยาเขา ถกชุดนอนขึ้นมาจนถึงคอแล้วร่วมรักกับภรรยาเขาต่อหน้าต่อตา ส่วนภรรยาเขาก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรกลับมีความเพลิดเพลินกับร่างอันใหญ่โตดำทะมึนอย่างมีความสุข สักพักร่างดำทะมึนนั้น ก็หายวับ ไปกลับตา ก็คงสำเร็จภารกิจไปแล้ว ตอนนี้เขาบอกเริ่มขยับตัวได้แล้ว และได้พูดคุยกับภรรยาได้แล้วเขาจึงถามว่า ชายร่างดำนี้คือคนเดียวกันกับคนที่เธอฝันเห็นบ่อยๆหรือไม่ ภรรยาเขาก็ตอบว่าใช่ คนเดียวกัน อ๋อมิน่าล่ะเธอจึงไม่ขัดขืนแม้แต่น้อยกับมีอารมณ์ร่วมด้วยตลอด แต่คราวนี้มาเห็นแบบจะๆเลยเธอบอกตอนแรกก็ตกใจกลัวแต่พอชายร่างดำมองตาเธอร่างกายของเธอก็อ่อนละทวยในทันที โอ้โห นี่เมียกูมีชู้กับผีหรือวะเนี่ย พอรุ่งขึ้น เขาก็ได้นำรูปงั่งนั้นไปไว้ที่วัดใต้ต้นโพใหญ่ในทันที ไม่เอาแล้วงั่งจอมราคะมาให้เห็นเป็นตัวเป็นตนอย่างเดียวไม่พอดันมามีอะไรให้เห็นตำตาอีกถ้ามาในฝันก็คงไม่ว่าอะไร นี่มันเล่นมาเป็นตัวเป็นตนอย่างนี้ไม่ไหวแล้วกูเอาไปไว้วัดดีกว่า ก็นั่นแหละครับ งั่งตอนนี้ที่เขาใช้อยู่มีส่วนผสมของดินเจ็ดป่าช้าและกระดูกผีผสมอยู่จึงทำให้งั่งนั้น มีความเฮี้ยนอย่างสุดขีด ตั้งแต่ที่เขานำงั่งไปไว้ที่วัด ภรรยาเขาก็ไม่ฝันอีกเลยแต่มันไม่จบง่ายๆสิครับ วิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในงั่งมันไม่ยอมไปไหน พอถึงวันแรมเดือนมืดมันมักชอบมาปรากฏกายให้เห็นอยู่เป็นประจำและพยายามที่จะทำอะไรอะไรกับภรรยาเขาอยู่ตลอดแต่ก็ไม่สำเร็จแล้ว อาจเป็นเพราะรูปงั่งที่มันสถิตอยู่นั้นไม่ได้อยู่ในบ้านแล้วนี่เอง จึงทำให้กำลังของมัน อ่อนลงไปอย่างมาก เขาพยายามทำบุญใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลไปให้ตลอด จนดวงวิญญาณที่สถิตอยู่ในงั่งค่อยๆหายไป และไม่มารบกวนเขาอีกเลย เขาบอกเข็ดจนตายไม่หาของขลังชนิดนี้มาใช้อีกแล้ว ของที่มีมวลสารผสมด้วยเถ้าผีกระดูกผีอะไรประมาณนี้เนี่ยไม่เอาแล้ว ถึงใครจะเอามาให้ฟรีๆก็ไม่เอาเข็ดจริงๆแล้วท่านล่ะครับ มีเครื่องรางของขลังประเภทนี้ใช้อยู่หรือเปล่า ระวังนะครับวันดีคืนดี วิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในรูปงั่งอาจจะคลั่งสวาท แอบมามีอะไรอะไรกับภรรยาคุณก็เป็นไปได้ ระวังเอาไว้ให้ดีนะครับ ขอบคุณมากครับที่ให้การรับฟัง ช่วยกันกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปของผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ